และเราว่ากันต่อ อาคุณภูมิธรรมเมื่อวานไปที่สระแก้วอย่างที่บอกใช่ไหม
ค่ะ
อาไปตรวจพื้นที่สี่จุด จุดตรวจบูรณาการร่วมของทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ตรวจเสาส่งเสาส่งสัญญาณเพื่อบริการเครือข่ายมือถือที่บ้านโคกสะแบงที่ตำบลท่าข้าม ติดตามสถานการณ์การตัดสายสัญญาณโทรศัพท์ที่ตลาดเบญจวรรณตำบลป่าไร่
และ
และ
ตรวจจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกค่ะ
อืม
รับฟังรายงานสถานการณ์การเดินทางเข้าออกของบุคคล
นี่ฮะ คนภูมิธรรมไปดูจุดที่เจ้าหน้าที่ตัดสายเคเบิลที่ลักลอบส่งข้ามฝั่งไปยังกัมพูชาเบื้องต้นตัดสายแล้ว แล้วก็ได้โชว์สายเคเบิลที่ถูกตัด แล้วบอกว่ายังไง สายเคเบิลไหนที่ตรวจสอบแล้วไม่มีเจ้าของให้ตัดเลยเพลงมา เบื้องต้น
ตัดไปแล้วสามเส้นค่ะจากทั้งหมด
จากสามสิบสองเส้น
สามสิบสองเส้นก็เท่ากับเหลือยี่สิบเก้าเส้น
หากตรวจไปเจอที่ไหนไม่ถูกต้องตัดทันที ภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าสายสัญญาณที่เหลือร้อยเจ้าของมาแสดงตัวเพื่อติดสติกเกอร์
อันไหนบอกไม่ได้ว่าเป็นของใครจะตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็จะให้
และให้กสทช
ไปพิจารณาเรื่องสายเรื่องเสาซิมเนี่ยพร้อมกับลดกำลังส่งสัญญาณให้วิ่งถี่ขึ้นเพื่อดูว่ามีอะไรรั่วไหลหรือไม่
ต้องตะเวนด้วยไม่ใช่หมายถึงลดขนาดถ้าติดชายแดนห้าสิบเมตรใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
หรือเลย
อ่าใช่
ถ้าหากออกมาตามกฎเกณฑ์ลดกำลังส่งลดความสูงเสาหากออกมาเป็นมาตรการเดียวกับทางฝั่งเมียนมานั่นแหละท่านผู้ชมแต่นอกจากนั้นตรวจตาด้วยไม่ใช่ดำเนินการแล้วจบคอยดูสัญญาว่ามันทำท่าจะล้นไปไหม
ค่ะ
ขณะที่คนใน เข้าใจว่าเครือข่ายมือถือเขาจะจัดรถไปตระเวนบริการชุมชน แต่ก็จะส่งสัญญาณอ่อนๆเพื่อไม่ให้ล้นไปในประเทศเพื่อนบ้านนี่ท่านผู้ชม คนภูมิธรรมบอกว่าที่สระแก้วเนี่ยจะไม่เหมือนกับทางฝั่งเมียวดีฝั่งเชียงรายนะ
ที่สระแก้วเนี่ยต้องเน้นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะไฟฟ้าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ากัมพูชาเขามีไฟฟ้าที่เขาผลิตเองได้ส่วนหนึ่งดังนั้นการจัดการเนี่ยมันต้องดูแต่ละพื้นที่ไปค่ะ
เพราะอะไร อืม อืม อ่าและข้อต่อมาท่านผู้ชม อ่ามีการรายงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วว่าขณะนี้เนี่ยคนไทยอยู่ในพื้นที่ปอยเปต กว่า สามหมื่น คน แต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นจังหวัดขอเสนอรัฐบาลสามเรื่อง ข้อที่หนึ่งเสาสัญญาณเราบอกไปแล้ว มีมาตรการแล้ว ข้อที่สองท่านผู้ชม เรื่องเกี่ยวกับการทำรั้วชายแดนที่มีระยะทางติดกับจังหวัดสระแก้วระยะทางเท่าไหร่
ห้าสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
งบประมาณเนี่ย
สามร้อยแปดสิบห้าล้านบาท
พร้อมติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี
เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดน
เพราะมันยังมีปัญหาพื้นที่ทับซ้อน
และมันมีพื้นที่ที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิด
ข้อที่สามก็คือการตั้งสถานกงสุลที่นี่
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเกิดแนวความคิดเอาไว้
เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือคนไทยในจังหวัดของกัมพูชา
นั่นก็แปลว่าประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกำแพง ไอเดียเนี่ยมาจากประเด็นที่เม็กซิโกกับสหรัฐสหรัฐเขาสร้างรั้วเลยสร้างกำแพงเลยท่านผู้ชม อ่ะประเด็นนี้ คุณภูมิธรรมบอกการสร้างกำแพงแนวชายแดนยังไม่สามารถเปิดเผยได้ต้องไปดูรายละเอียดเพราะมีแบบอย่างจากต่างประเทศเนี่ยน้องไบรท์ สร้างกำแพงชายแดนเช่นอเมริกา เราก็ต้องไปดูว่าการสร้างกำแพงของประเทศไทยเนี่ยมันจะป้องกันปัญหาเรื่องอะไรได้บ้าง
แล้วมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นขออนุญาตยังไม่ตอบค่ะมันต้องไปดูเรื่องทางเทคนิคอีกเยอะ
เป็นต้นว่าจะเป็นกำแพงปูนหรือจะเป็นลวดหนามหรือจะเป็นตะข่าย อ่ารวมถึงที่ผู้ว่าเขาเสนอคือกล้องวงจรปิดด้วยถูกไหม
ค่ะ
อ่ะนี่คือประเด็น
ติดกล้องวงจรปิดด้วย
วงจรปิด
ค่ะ
อ่ะภาพใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ โดยสรุปคนภูมิธรรมบอกนายรัฐมนตรีสั่งการชัดเจนนี่เป็นส่วนหนึ่งของเซลล์เซฟอะไรนะ
ซิลเอ่อ
จำยากอ่ะ
ซิล stop safe
อ่า Seal Stop Safe หกเดือน
ค่ะ
นายกบอกเลยว่าต้องเห็นผลมีข้อสรุปที่ใครเกียร์ว่างเฉยชา เอาออกจากพื้นที่เลยหมายถึงเจ้าหน้าที่ ตกลงกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่ว่าจะฝ่ายปกครองทหารหรือตำรวจ
ถ้าเพิกเฉยต้องดึงออกมาก่อนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องลำบากเพราะว่าชายแดนมันกว้างช่องทางธรรมชาติก็มากมีความยากลำบากในการทำงาน
นี่ อืม
ก็เลยตัดสินใจเพิ่มกำลังพลให้เป็นการชั่วคราวให้ทำงานถ้าใช้ข้อมูลใช้การข่าวเทคโนโลยีบูรณาการร่วมกันมันจะประสบความสำเร็จ
อ่ะ อ่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เพลงหยุดได้แล้วได้ทราบจาก เอ เอส ว่าได้ยกระดับความเข้มข้นในการสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ท่านผู้ชม โดยได้ดำเนินการแล้ว กับการรื้อถอนสัญญาณแนวชายแดนสระแก้ว และก็ตั้งเดินหน้าแก้ไขเสาสัญญาณ ให้ได้ตามมาตรฐานภาครัฐ อย่างที่เราแจ้งไปก่อนหน้าต่อไปทำคู่ขนานไปเลยเป็นกราฟิก ว่าระยะเท่าไหร่จากชายแดนหรือเสาห้ามมี
ค่ะ
ระยะถัดมาหนึ่งกิโลสูงได้ไม่เกินเท่าไหร่ลดกำลังส่งลงมาระยะสามกิโลครึ่งสูงได้ไม่เกินเท่าไหร่เพื่อป้องกันสัญญาณล้น เอ เอส เขาบอกเขาดำเนินการตามนี้แล้ว โดยทาง เอ เอส คุณวรุณเทพวัชราภรณ์ระบุนะครับตัวชม ได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบปฏิบัติตามมาตรการกสทช.อย่างเคร่งครัด
ในพื้นที่เสี่ยงบริเวณชายแดนเจ็ดจังหวัดสิบเอ็ดอำเภอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วตั้งแต่กลางปีหกเจ็ด
แล้วก็ยืนว่าการเชื่อมต่อจุดสัญญาณกับผู้ให้บริการในประเทศเพื่อนบ้านต้องได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องเท่านั้น
เพื่อป้องกันการใช้สัญญาณก่ออาชญากรรมข้ามแดนจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
และที่กสทช.เพิ่งออกคำสั่งระยะทางอะไรอย่างที่ว่าเนี่ย
อ่าค่ะ
เพื่อยกระดับก็ไล่รายละเอียดเลย
ว่าได้ดำเนินการแล้วทันทีนะคะ
หรือเลย
จุดไหนอย่างไร
อ่านี่ฮะท่านผู้ชมนอกจากนี้ ยังจะดำเนินการต่อเนื่องเพิ่มอีกเก้าจังหวัดด้วย
อืม
นอกจากสระแก้ว ยังมีอีกหลายจังหวัด จะดำเนินการเนี่ยมาตรการนี้เป็นอย่างนี้น้อง
ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนะคะ นั่นก็คือการรื้อถอนเสาสัญญาณที่อยู่ในระยะไม่เกิน ห้าสิบ เมตรจากชายแดน
อืม
กรณีเสาที่อยู่ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรจากชายแดนให้ลดกำลังส่งลงแล้วก็ปรับเสาให้สูงไม่เกิน สิบห้า เมตร
อืม
ส่วนเสาที่อยู่ในระยะไม่เกิน สาม กิโลครึ่ง ให้ตั้งเสาอากาศความสูงไม่เกิน สามสิบ เมตรค่ะ
ขณะเดียวกันกสทช.เมื่อวานนี้ มีคำสั่งโอเปอเรเตอร์ ให้รับระงับการใช้งานของ ไอ พี address ด้วย ไอ พี address เวลามิจฉาชีพเขาใช้ มันมาจาก ไอ พี ไหน จะต้องระงับทันที
ค่ะ
ตัดช่องทางอีกทางหนึ่ง